ค่ะสวัสดีค่ะนะคะวันนี้พี่อีท Doljaitarot นะคะ ก็จะมาแนะนำนะคะ บ้านสวยอยู่สบายร่มรื่นนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ครบทุกอย่างเลยนะคะ perfect นะคะ ก็คืออยู่ที่หมู่บ้านดรีมเพลสนะคะ หมู่บ้านนี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่ อำเภอบางกรวยนะคะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ จุดเด่นที่สำคัญก็คือด้านหน้าโครงการนะคะ ก็จะมีโรงเรียนนะคะ ชื่อวรศึกษานะคะ ซึ่งเราสามารถมาอีกทางหนึ่งได้ก็คือทางเข้าโรงเรียนเทพศิรินทร์นะคะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ แต่ถนนหลักจริงๆที่ทุกคนรู้จักเลยก็คือมาจากถนนใหญ่นะคะสวนผัก32ค่ะค่ะเดี๋ยวเราก็มาชม นะคะบรรยากาศของ ด้านหน้าร้านค้านะคะต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาดู ด้านหน้าโครงการนะคะ ก็จะมีร้านค้านะคะ อาหารนะคะโจ๊กสามย่าน ร้านต่างๆแล้วก็มีแบบสิงคโปร์นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราก็จะมีสโมสรฟิตเนสนะคะ ก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะค่ะ ก็เป็นสำหรับสมาชิกนะคะในหมู่บ้านนะคะหรือว่าคนนอกเนี่ยก็สามารถมาเล่นได้นะคะ ในบริเวณนี้นะคะ โอเคนะคะต่อไปเนี่ย ต่อไปนะคะข้อดีของโครงการนี้อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถเดินทางไปเที่ยวนะคะไปไหนอย่างสะดวกนะคะ ก็จะมีร้านค้า แล้วก็มีร้านมินิมาร์ทเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เปิด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มินิมาร์ทนะคะ Lotus ด้วยนะคะค่ะ แล้วเราก็สามารถไปเที่ยวห้างเซ็นทรัลเวสต์วิลล์ได้นะคะ อย่างสะดวกเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะพาชม นะคะในหมู่บ้านแล้วก็ บ้านถัด บ้านต่อไปนะคะ ค่ะวันนี้นะคะพี่อีทนะคะ Doljaitarot นะคะ ก็จะมาแนะนำบ้านสวยนะคะ โครงการดีนะคะ อยู่ที่ดรีมเพลสนะคะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ บ้านหลังเนี้ยนะคะ ก็เป็นบ้านเลขที่ 129/59 นะคะ ก็เป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ บ้านนี้นะคะ ค้าขายดูรวยนะคะ อยู่แล้วรวยนะคะ เบอร์ 129/59 นะคะค่ะ อยู่ที่ซอย 7 นะคะ โครงการดรีมเพลสนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในเลยค่ะ ค่ะเราก็มาดูนะคะบริเวณด้านหน้าก่อนนะคะ ก็จะมีโรงรถนะคะค่ะแล้วโรงรถเนี่ยนะคะก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น นะคะก็จะเป็น ปลั๊กนะคะปลั๊กนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ ที่เราสามารถเปิดได้นะคะ ก็เปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ แน่น ก็สามารถเก็บเครื่องมืออุปกรณ์ทำความสะอาดได้นะคะค่ะ แล้วเราก็มา ชมด้านในต่อกันเลยนะคะค่ะมาเลยค่ะค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในเลยนะคะ ค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีผ้าม่านนะคะผ้าม่านสองชั้นนะคะค่ะสองข้างนะคะ ปิดหน้าต่างด้านนี้นะคะค่ะ ค่ะห้องรับแขกเนี่ยเราก็จะติดแอร์ไว้เรียบร้อยเลยนะคะค่ะแล้วก็จะมีผ้าม่านนะคะ ที่สามารถ ปิดตรงนี้เลยโอเคไม่ให้ใครเห็น <laughs> ต่อมานะคะเราก็มาดูตรงนี้ ตะแนน นะคะก็จะเป็นม่าน ดึงขึ้นนะคะ บังแสงนะคะบังแสงจากห้องครัวนะคะ ก็ เรียบร้อยมากๆเลยนะคะ ก็เป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบบ้านหนึ่งเลยนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วก็มีความสะอาดนะคะปลั๊กทุกปลั๊กเนี่ยนะคะ ก็อยู่มุมที่สำคัญนะคะ ก็มีปลั๊กตามจุดนะคะ ทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะ แล้วก็ตามมุมต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนั้นด้วยนี่ด้านล่างก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นบริเวณนี้ก็จะเป็นห้อง living room นะคะ สามารถวางโทรทัศน์นะคะ แล้วแต่ลูกค้านะคะว่าจะวางโซนไหนนะคะ แล้วก็ โซฟาเนี่ยนะคะก็ สามารถวางได้กว้างขวางนะคะ สามารถรับแขกได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ห้องครัวนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีสวิตช์ไฟนะคะ safety อย่างดีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น safety นะคะ แล้วก็มาดูห้องครัวกันนะคะค่ะ นั่น ห้องครัวใหญ่มากเลยนะคะหลายเมตร นะคะก็เราก็มาดูกว้างๆเลยตรงนี้ตรงมุมนี้ก่อนเลยนะคะ จะมีแทงน้ำนะคะมาตรฐานอมกเลยนะคะ Thailand Diversity and Requirement นะคะค่ะแล้วก็ปั๊มน้ำแทงน้ำนะคะแล้วก็จะมีพัดลมนะคะ แล้วที่สำคัญก็จะมี นะคะระบายอากาศนะคะเป็นพัดลมระบายอากาศนะคะก็จะเป็นขนาดใหญ่เช่นกันเลยนะคะค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็จะมีแบบ นะคะ built-in ให้นะคะจัดเรียบร้อยนะคะอ่างซิงค์สองชั้นนะคะเรามาดูใกล้ๆได้นะคะค่ะแล้วถ้าเราเนี่ยเบื่อยังไม่อยากจะล้างชามเราก็วางกองไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็มาล้าง ค่ะ ปั่นแปะกันว่าใครจะล้างก่อนนะ <laughs> ตรงนี้นะคะเราก็วางจัดเตรียมอาหารนะคะและที่สำคัญเนี่ยป้องกันเด็กนะคะที่อายุน้อยๆนะคะเราก็จะมีฝาปิดนะคะแต่นะคะก็จะเป็นปลั๊กไฟนะคะก็เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะกาต้มน้ำเตาปิ้งเครื่องปิ้งขนมปังไมโครเวฟอะไรนะคะเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ perfect กว่านี้ไม่มีแล้วค่ะ โอเคนะคะเราก็มาถึงห้องสำคัญนะคะห้องแห่งความสุขนะคะคือห้องน้ำค่ะ โอเคนะคะมาดูข้างในได้เลยนะคะก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะที่ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้เมื่อไหร่คะนานๆใช้ทีนะคะแล้วก็มีผ้าม่านนะคะเรียบร้อยนะคะ ค่ะเราก็มาดูนะคะ กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีนะคะก็จะมาดูที่กระจกตรงนี้ได้นะคะก็เป็นกรอบลุยสวยงามนะคะก็มีเครื่องสุขภัณฑ์พร้อมนะคะก็มีที่แขวน ผ้าขนหนูนะคะทุกอย่างเรียบร้อยมากๆเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาชมชั้น2นะคะแต่ว่าขึ้นกระไดไปก่อนนะเดี๋ยวชมการขึ้นกระไดด้วยค่ะ นะคะเดี๋ยวเราก็ไปชมข้างบนกันนะคะก็คือขึ้นกระไดนะคะ2 step นะคะเราก็มากันได้เลยนะคะค่ะ ตรงนี้นะคะถ้าใครที่ชอบตกแต่งนะคะก็สามารถจะตั้งแจกันใหญ่ๆได้สวยๆนะคะค่ะบริเวณนี้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมห้องนอนนะคะค่ะก็มาดูห้องนอนเลยค่ะโอเค นะคะก็จะมี นะคะนี่ก็ เครื่อง นะคะปุ่มนะคะปุ่มทั้งข้างบนข้างล่างนะคะปุ่มปลั๊กไฟนะคะเพียบพร้อมนะคะก็เหมาะสำหรับการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆนะคะก็แล้วแต่ดีไซน์นะคะก็จะมีแอร์นะคะแอร์ตัวใหม่ใหม่เลยนะคะก็ยี่ห้อ Carrier นะคะ แล้วก็จะมีผ้าม่านนะคะก็แบ่งเป็น2ฝั่งนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็น หน้าต่างค่ะ ฝั่งนี้เป็นหน้าต่างนะคะโอเคนะคะฝั่งนี้เป็นอะไรลองทายสิคะ ทายได้ไหม น่าจะทายไม่ได้หรอกไม่รู้ <laughs> ก็คือ ระเบียงค่ะระเบียงบ้านนะคะสำหรับดูวิวทิวทัศน์นะคะเดี๋ยวเราก็มาชมกันเลยนะคะทิวทัศน์ข้างนอกบ้านนะคะก็จะเป็น safety มากๆเลยนะคะก็จะเป็นประตู2ชั้นนะคะทั้งประตูเหล็กแล้วก็ประตูอิตาลีนะคะค่ะเราก็มาชมกันเลยนะคะ ก็ล็อกนะคะก็จะมีทั้งข้างบนนะคะข้างล่างด้วยนะคะ โอเคค่ะนะคะ นี่ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะก็จะทาสีสันนะคะแล้วก็ จะเห็นนะคะว่าถนนในโครงการเนี่ยนะคะใหญ่นะคะใหญ่ ใหญ่ดีมากเลยนะคะแล้วก็มี ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะค่ะมีเพื่อนบ้านที่ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะค่ะเดี๋ยว เราก็มาชมนะคะห้องนอนนะคะอีกห้องหนึ่งนะคะค่ะมาตามมาดูเลยค่ะ ตามมาดูห้องนอนนะคะค่ะ ดูเลยนะคะก็มีแอร์นะคะก็แอร์ Carrier เช่นกันนะคะก็เป็นแอร์ตัวใหม่เลยนะคะที่จัดให้สำหรับผู้ซื้อนะคะในช่วงนี้นะคะก็สรุปแล้วเนี่ยก็รวมแอร์3ตัวเลยนะคะก็เป็นตัวใหม่ๆนะคะก็มอบให้เลยนะคะค่ะไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะคะค่ะเรามาดูนะคะก็ปลั๊กไฟนะคะก็จะมีด้านล่างนี่นะคะค่ะแล้วก็จะมีม่านนะคะปลั๊กไฟก็มี2มุมนะคะค่ะก็จะเหมาะสำหรับ โต๊ะเรียนของลูกนะคะถ้ามีสอง คนนะคะก็จะมุมนี้กับมุมโน้นได้นะคะก็สามารถแบ่งเป็นโซนได้ดีเลยค่ะนะคะ โอเคเราก็มาดูม่านนะคะก็จะเป็นหน้าต่างสีขาวนะคะก็3 1 2 3 4เลยนะคะก็ นะคะมีแสงแดดเข้าในช่วงบ่ายนะคะค่ะก็สามารถเคลียร์นะคะกับเชื้อโรคได้นะคะก็เป็นแต่ก็ห้องของเราก็สะอาดปลอดฝุ่นแน่นอนนะคะค่ะก็นะคะ บ้านเราก็จัดทำให้ใหม่นะคะ ก็สวยงามนะคะ ก็จะเป็นสีออกทองๆนิดนึงนะคะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูห้องน้ำกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะห้องน้ำชั้นบนนะคะ ค่ะเราก็มาดูห้องน้ำชั้น2นะคะก็มีอุปกรณ์ อำนวยความสะดวกครบครันนะคะ ก็จะมีนะกระจกขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะมี หินอ่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่โล่งๆนะคะ ก็สามารถวางอุปกรณ์นะคะได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่วางผ้าขนหนูนะคะค่ะ โซนหลังจากกระจก อันสวยงามนะคะ ก็จะเป็นโถ สุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะมี เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ อุ่นมากๆเลยค่ะนะคะ อุ่นสุดๆนะคะ ปรับ temperature ได้นะคะ ไม่ว่าสูงต่ำอะไรยังไงนะคะ แล้วก็โซนนี้ก็จะวางอุปกรณ์อาบน้ำนะคะ ก็คือทุกอย่างเนี่ย ครบถ้วนสมบูรณ์สุดๆนะคะ ค่ะ โปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ พิเศษเดือนมกราเนี่ยนะคะ แนะนำเลยค่ะ ถ้าใครที่มองหาบ้าน อยู่สบายร่มรื่นนะคะแล้วก็สามารถเดินทางไปที่ไหนสะดวกเนี่ยนะคะ ก็แนะนำบ้านหลังนี้เลยนะคะค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปชม ด้านหน้าต่อไปนะคะค่ะ นะคะก็พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าบ้านหลังนี้น่าอยู่ร่มรื่นแค่ไหนนะคะ แถม บ้านหลังนี้นะคะตั้งอยู่ที่โครงการดรีมเพลสนะคะที่มีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็สะดวกสบายนะคะค่ะ ถ้าสนใจนะคะ โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะคะ ก็ติดต่อที่คุณพิเชษนะคะ เจ้าของบ้านนะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ 081 944 8448 นะคะ และก็บอกว่ามาจากครูพี่อีทนะคะ แล้วคุณก็จะได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ แต่ยังบอกไม่ได้นะคะว่าอะไรนะคะ ก็ ติดต่อได้เลยค่ะเบอร์นี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ